รถยนต์มือสองอารยะยนตกิจพบกับเก๋อารยะอีกแล้วนะครับ วันนี้มีรถเข้าใหม่มานำเสนอ Honda City Turbo หนึ่งจุดศูนย์ SV ปี สองพันยี่สิบเอ็ด รถคันนี้เหมาะสำหรับใช้ในเมือง รถใหม่ป้ายแดงออกห้างอยู่ที่ หกแสนหกหมื่นห้าพัน บาท อารยะยนตกิจขายอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ประหยัดไปถึงเกือบ สองแสน บาทเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยว่ารถเข้าใหม่คันนี้ที่ผมบอกว่าไม่ได้ทำสีเลย จะสวยใหม่ขนาดไหน เดี๋ยวตามผมมาดูเลยครับ เริ่มจากด้านหน้ากระจังหน้าตัวนี้เป็นกระจังหน้าแบบใหม่ เป็นโครเมียม ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์ มีไฟ Daytime Running Light LED ไฟเลี้ยวในตัว ในส่วนของ Honda SV คันนี้เป็นตัวรองท็อปจะไม่มีไฟตัดหมอกมาให้จะเป็นพลาสติกสีดำปิดตรงนี้ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ซ้ายขวา ฝากระโปรงหน้า บางๆ ด้านซ้ายเริ่มจากล้อหน้า ล้อหน้าเป็นแบบปัดเงาร่องดำมาด้วยยางขอบ สิบห้า ถัดมาเป็นกระจกมองข้างสีตัวรถพร้อมไฟเลี้ยวในตัว กุญแจเปิดประตูเป็นแบบ Smart Entry ต่อมาในส่วนของด้านท้าย ด้านท้ายกันชนหลังจะมีเซ็นเซอร์ทั้งหมด สี่ ตัว ไฟเลี้ยวปรับใหม่รมดำสวยงาม ฝากระโปรงหลังมีตัวหนังสือ City พร้อมกับ i-VTEC Turbo สลับด้านท้ายมีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะครับ ถัดมาเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องโดยสารด้านในกันเลยว่าจะเป็นยังไง เริ่มจากแผงประตูด้านข้างเป็นสีดำตัดกับหนังสีครีมตรงที่วางแขนกระจกมีปรับออโต้เฉพาะฝั่งคนขับมีที่พับกระจกปรับกระจกซ้ายขวาเซ็นทรัลล็อก Honda City คันนี้ถึงแม้จะเป็นตัวรองท็อปแต่ก็ได้เบาะหนังมาให้ แล้วก็เป็นแบบปรับ manual นะครับถัดมาเราเข้ามานั่งภายในภายในของ Honda City ตัวนี้จะเป็นแบบกุญแจ Push Start พวงมาลัยเป็นแบบมัลติฟังก์ชันควบคุมเสียงลดเสียงรับโทรศัพท์ได้พวงมาลัยปรับได้สี่ทิศทาง หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับเครื่องเล่นเป็นแบบหน้าจอขนาด แปด นิ้ว รองรับการเชื่อมต่อบลูทูธ ยู เอส บี ถัดมาในส่วนของ แอร์ แอร์จะเป็นแบบดิจิตอลมีไล่ฝ้าหน้าหลังปรับฮีตเตอร์ได้ ถัดลงมาด้านล่างจะเป็นช่อง power outlet มีช่องเสียบ ยู เอส บี Type C เกียร์จะเป็นแบบเกียร์ CVT ให้การขับขี่ที่นุ่มนวล มีโหมดประหยัดน้ำมันเป็น Eco Mode และโหมด Auto Start Stop เบรกมือเป็นแบบก้านดึงตามสไตล์ของ Honda ที่วางแขนด้านข้างเป็นหนังนุ่มๆ แผงคอนโซลด้านหน้าจะเป็นสีดำพลาสติกสำหรับความปลอดภัยของ Honda City คันนี้นะครับ จะมี Airbag ฝั่งคนนั่งข้าง ฝั่งคนขับ แล้วก็เบาะนั่ง สอง ตัว รวมเป็น สี่ แล้วก็ด้านหลังอีก สอง ตัว รวมทั้งหมดมี Airbag ทั้งหมด หก ใบ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องโดยสารด้านหลังกันเลยนะครับ ว่าจะกว้างขวางขนาดไหนสำหรับ Honda City SV คันนี้ ห้องโดยสารด้านหลังก็ไม่ได้ถือว่าขี้ริ้วขี้เหร่อะไรนะครับ กว้างขวางสะดวกสบาย ถึงแม้ว่าผมจะสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ด้านบนก็ยังเหลือ ด้านหน้าก็ยังเหลือ สามารถนั่งได้สะดวกสบาย โดยรวมแล้วห้องโดยสารคันนี้ถือว่ากว้างขวางตอบโจทย์สำหรับครอบครัวไปกันได้พ่อแม่ลูกเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันเลยครับว่าจะเป็นยังไงตามผมมาเลยครับสำหรับ Honda City คันนี้นะครับเป็นเครื่อง หนึ่งจุดศูนย์ Turbo เครื่องยนต์ขนาด หนึ่งพัน ซีซี แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้า อัตราการสิ้นเปลืองอยู่ที่ สิบหก กิโลเมตรต่อลิตรสำหรับเครื่องยนต์คันนี้เป็นแบบ Earth Dream Technology VTEC Turbo น็อตยังไม่มีการขยับไม่ว่าจะเป็นฝากระโปรงหน้ารอยตะเข็บที่เดินตรงภายในยังแห้งผิวยังสวย รอยมาร์คหัวน็อตยังอยู่ครบภาพรวมของรถคันนี้ในส่วนของห้องเครื่องผมว่าสวยงามตอบโจทย์เหมือนรถออกห้างป้ายแดงใหม่ยังไงใหม่อย่างนั้นสำหรับค่าตัวของ Honda City Turbo หนึ่งจุดศูนย์ SV ปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้ตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนห หกหมื่นเก้าพัน บาท ค่างวดตลอดสัญญาอยู่ที่ เจ็ดพัน บาทสำหรับลูกค้าที่สนใจอยากได้ Honda City เอส วี หนึ่งจุดศูนย์ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้เป็นเจ้าของ เดี๋ยวผมจะทิ้งช่องทางติดต่อไว้ให้ที่ด้านล่างนี้นะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้ เรามีแอดมินตอบกลับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง รถของอารยะยนตกิจทุกคันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมกอไม้รถของเราผ่านการตรวจสภาพจากบริษัทชั้นนำของประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็น Go Inspection Lemon หรือรถดนใจลูกค้าเชื่อใจเราได้ครับ รถของเราการันตีทุกคัน อารยะยนตกิจสินค้าคุณภาพ หัวใจบริการ